ตรงนี้เนี่ยมีคำถามย้อนกลับไปที่อายุนิดนึงนะ ว่า เราอยากจะให้มีการเปิดพื้นที่ให้กับความเห็นที่หลากหลายจากฝ่ายต่างๆ ในพื้นที่ขณะนี้เนี่ยสิ่งที่เราฝากเอาไว้ก็คือสื่อในพื้นที่ที่ทำหน้าที่นี้ค่อนข้างจะเยอะเพราะเรานอกเหนือจากไทย PBS แล้วเนี่ยเรายังไม่ค่อยเห็นสื่ออื่นๆนะที่มาทำตัวเป็นเวทีให้กับการพูดคุยคนที่ทำหน้าที่เป็นเวทีให้กับการพูดคุยก็อย่างเช่นวิทยุร่วมด้วยช่วยกัน แล้วก็อาจจะเป็นบีจารอหรืออาจจะเป็นทางภาคประชาสังคมอะไรต่างๆ ปัญหาก็คือว่าถ้าหากว่าทุกคนจะต้องทำให้ครบถ้วนเนี่ยมันมีประเด็นในเรื่องของการเข้าถึงด้วยไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีทางออกอย่างอื่นไหมถ้าสมมุติว่าแต่ละคนเนี่ยมีคนที่เข้าถึงเนี่ยอย่างจำกัดอาจจะด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง เช่นคนที่ โฟนอินเข้ามาในรายการของแบมะอาจจะต้องพูดภาษามลายูเป็นหลัก หรือว่าเวทีของบีจารอก็อาจจะเป็นชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งต้องการการเสพข้อมูลอีกแบบหนึ่งของภาคประชาสังคมก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งเราจะทำยังไงถึงจะมีเวทีที่เรียกว่า สะท้อนความคิดเห็นที่หลากหลายได้แล้วก็แต่ละคนเนี่ยชาวบ้านที่ไปร่วมเนี่ยมีความสบายใจ ในการที่จะพูด สิ่งที่เขาคิดอย่างเต็มที่ไม่ใช่ว่าไปอยู่ในเวทีหนึ่งแล้วเนี่ยโอเคไปแต่เพียงกายแต่ใจไม่ไป มันจะมี วิธีการอย่างไรอันนี้ชวน เพื่อนๆแล้วก็คนที่นั่งอยู่ณที่นี้ช่วยกันคิดด้วยนะคะว่าเราจะมีวิธีการอย่างไรที่จะทำให้เกิดเวทีแบบนี้ขึ้นมาได้หรือว่าเราจะใช้วิธีต่างคนต่างจัดแล้วมีเวทีรวมหมู่อะไรแบบนี้ไหมหรือทำยังไงดี โยนคำถามกลับไปที่บังยุบนิดนึง
คือผมมีสั้นๆนะผมไม่เชื่อว่าเวทีทำไม่ได้ เพราะว่าทุกคนคนในมันรู้ว่าจะทำเวทีแบบไหนได้มันดีไซน์ของมันเองได้ แต่หลักของการทำเวทีมันมีเรื่องเดียวครับ ไม่ใช่เอาชนะกันไง แต่ถ้ามึงจะเอาเวทีเอาชนะกันนี่ไม่ใช่กระบวนการสันติภาพนะผมว่าหลักอันนี้ต้องสำคัญนะคือเวทีนี้ไม่ใช่เวทีแพ้ชนะนะแต่เวที win-win ที่รับฟังความเห็นกันได้และให้มีข้อเสนอผมว่าอันนี้เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกับคน phone in ในรายการแบมะมันจะรู้ทันทีว่าไอ้นี่มาจะเอาชนะอันนี้ในฐานะคนเป็นสื่อมึงจะทำยังไงเพื่อเวทีนี้ไม่ใช่เวทีแพ้ชนะไง งั้นใน paper ของนอเบิร์ตนี่นอเบิร์ตพูดถึงประเด็นนี้ชัดนะว่าการรายงานเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการแพ้ชนะแต่จะต้องทำให้ชนะทั้งคู่ไง อันนี้สำคัญในกระบวนการสันติภาพแต่เรามันชอบชนะไง จะเอาแบบเราไงอันนี้มันไม่ได้ในมันไม่ได้ผมคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ไม่งั้นมันจะหาทางออกได้ที่ไหนเนาะมันทำไม่ได้ไงผมว่าอันนี้สำคัญไงผมว่าหลักของพวกเราเนี่ยมันต้องมีก่อนไง เวทีเนี่ยมันไม่ใช่เวทีแพ้ชนะแต่ชนะทั้งคู่แล้วการดีไซน์เวทีเนี่ยเป็นไปไม่ได้ในเวทีท้องถิ่นภาษามาลีเราจะให้พี่ ไอ้ก้อยกับพี่นวลน้อยเป็นคนไปดีไซน์ อันนี้มันต้องเป็นมันต้องรู้นะว่าถ้าเวทีในกรุงเทพอันนี้ก้อยกับพี่น้อยทำได้แต่เวทีที่จะบังที่ซาบารังมันต้องแบมะ อันนี้มันต้องดีไซน์ทำไมให้เห็นชัดผมว่าประเด็นนี้สำคัญบางเวทีเราทำไม่ได้แต่ ในระยะแรกเนี่ยผมรู้สึกว่ายังไม่ไว้วางใจกันทำเวทีเล็กๆแล้วก็ขยายเป็นเวทีใหญ่ๆผมว่าอันนี้สำคัญคือปัตตานีผมพูดหลายครั้งเลยว่ามันอยู่แบบเส้นประไงเวลาจะไปต่อให้มันเส้นตรงมันต้องค่อยๆขยายกัน มันมาแบบเส้นประมันไม่ได้มาแบบเส้นตรงทีเดียวเลยไงหน้าที่ของเวทีมันจะไปต่อเส้นประให้มันเป็นเส้นตรงไง และค่อยๆคุยกันได้ผมว่าอันนี้มันอยู่ที่การดีไซน์แต่เราต้องเอาตัวเราออกก่อนนะฮะสำหรับผมเวลาทำเวทีเราจะต้องไม่มี agenda จะต้องไม่มีธงไงผมว่าประเด็นนี้มันสำคัญที่สุดถ้าดีไซน์ดีๆไม่มีธงไม่มี agenda ไม่เอาแพ้ชนะกันนะผมว่าเดินนะและผมเชื่อว่าชาวบ้านตอนนี้อยากจะรู้ว่าขบวนการสันติภาพมันคืออะไรอนาคตมันเป็นแบบไหนจะเดินตามต่อไปอย่างไรผมว่านี่สิ่งที่ชาวบ้านอยากจะรู้นี่คือหน้าที่ที่เราจะต้องทำครับ
ขอบคุณมากค่ะ ก็อันนี้เป็นน่าจะเป็นสิ่งที่ หลายๆคนคงจะได้เจอมาแล้ว ว่าชาวบ้านเนี่ยอยากจะได้ยินอะไร แต่แน่นอนคนที่อาจจะไม่ได้ลงไปคุยกับชาวบ้าน หรือไม่มีเวลาไปคุย รวมทั้งอาจจะ ไม่สามารถที่จะเข้าถึงชาวบ้านที่ต้องการพูดอะไรอย่างตรงไปตรงมาได้ อาจจะไม่เข้าใจนะคะ ก็คือว่า สิ่งที่พวกเขาต้องการจริงๆเนี่ยคืออะไร เพราะฉะนั้นนักข่าวก็จะมีปัญหาแบบนี้ความท้าทาย สิ่งที่ตัวเองรายงานตกลงมันตอบโจทย์ชาวบ้านไหม นอกเหนือจากการเปิดเวทีอย่างที่ว่า ซึ่งขณะนี้เนี่ย ถ้าฟังจาก ก้อยด้วย ฟังจากที่บางยุบพูดนะคะ แล้วก็ที่หลายๆคนพูด หน้าที่สำคัญของสื่อ รวมทั้งคนอื่นๆด้วยที่มีส่วนเกี่ยวข้อง อย่าลืมว่าทุกวันนี้เนี่ย ในโลกของ New Media ทุกคนทำหน้าที่เป็นสื่อด้วยในตัว นะทุกคนทำหน้าที่แทบจะเป็นผู้สื่อข่าวด้วยตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในโลกของ โซเชียลมีเดียโลกของ New Media เนี่ยเราถึงได้เห็นคนลงไปเก็บข้อมูล แทบจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปด้วยแล้ว เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราเรียกร้องสื่อณวันนี้เนี่ยข้อเรียกร้องนั้นก็ต้องขยายไปถึงหลายๆคนด้วย ถ้าหากว่าเราบอกว่าสื่อต้องเปิดเวทีให้มีพื้นที่ในการพูดคุยทางการเมืองเกิดขึ้น พื้นที่ทางการเมืองอันนั้นเนี่ยมันต้องอาศัยบรรยากาศ มันต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายๆคน อย่างที่บางยุบว่าเนี่ยก็เป็นอย่างหนึ่งก็คือว่า คนเปิดเวทีมันต้องไม่มีธงอยู่ในใจ มันต้องเปิดให้มีการรับฟังเพื่อที่จะสร้างความหลากหลายจริงๆ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า ต้องมีความอดทน ต่อความเห็นที่หลากหลาย และเปิดให้คนเนี่ยสามารถพูดได้อย่างตรงไปตรงมาอย่างที่ตัวเองคิด อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองนะคะ ถ้าหากว่าเรา คิดว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันไม่เหมาะ แล้วเราเลิกรับฟัง เขาก็จะเลิกพูดกับเรา เขาจะหันไปพูดกับคนอื่นแทน อันนี้เนี่ยมันเป็นปราการด่านแรกเลยที่จะเกิดขึ้น แล้วจะทำให้มีบางเฉพาะเวทีเท่านั้นที่คนบางคนรู้สึกว่าเขา มีความปลอดภัยมากพอที่จะพูดหรือว่า เขาอยากจะพูดเพราะเขารู้สึกว่ามีคนฟังเขาเฉพาะตรงนั้น อันนี้เป็นจุดที่สำคัญมากแล้วเมื่อพูดมาถึงตรงนี้ก็แน่นอนขออนุญาต โยนไมค์ไปให้กับทาง คนที่นั่งอยู่ข้างๆดิฉันนะคะคุณแวหามะแวกุจิกหรือว่าแบมะนะคะจากวิทยุร่วมด้วยช่วยกันแบมะเนี่ยเปิดสายตอนเย็นๆทุกวัน นะคะตอนกลางคืน แล้วก็พูดคุยกับชาวบ้านนะคะที่โฟนอินเข้ามา ได้ยินว่าบางวันเนี่ยโอ้โหบรรยากาศมาคุหมายถึงว่ามันสนุกมากคึกคักมาก <laughs> เต็มไปด้วยคำถามและความคิดเห็นชนิดที่เรียกว่า เราอาจจะ ครั้งหนึ่ง อาจจะไม่เคยคิดไม่มีในจินตนาการว่าจะได้ยินแต่ว่าเขาถามกันว่ายังไงอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะได้ยินมาแค่นี้เองเพราะฉะนั้นอยากจะให้แบมาเนี่ยช่วยเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่เปิดสายมาเนี่ยนะสิ่งที่ชาวบ้านเขาพูดคุยแลกเปลี่ยนแล้วเขาถาม เมื่อประมวลภาพออกมาแล้วเนี่ยเราพอจะบอกได้ไหมว่าสิ่งที่ชาวบ้านต้องการ เห็น สื่อให้ข้อมูลกับพวกเขา มันคือเรื่องของอะไรบ้างแล้วสิ่งเหล่านั้นเนี่ยจนถึงปัจจุบันนี้สื่อได้ตอบโจทย์ชาวบ้าน ไปบ้างหรือยังอย่างไรไหม
ครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมขอความสันติสุขจงมีแด่พวกเราในห้องประชุมทุกท่าน จริงๆแล้วผมน่าจะเป็นคนฟังมากกว่าวันนี้เพราะบนเวทีแห่งนี้มีท่าน นักข่าวผู้ชำนาญการมีนักวิชาการและ มีพี่ชายผมบางยุซึ่งเป็น ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะและก็เป็นที่ปรึกษาผม แต่เรื่องนี้ก็ในเมื่อได้รับเชิญก็โอเคจริงๆแล้วมีเดียสลาตันเนี่ยก็เป็นวิทยุชุมชนเล็กๆขึ้นมานะฮะก็มี2คลื่นก็คือ 91.5 ที่ปัตตานีและก็ 96.25 ที่ยะลา แต่ว่าทั้ง2คลื่นเนี่ยก็ครอบคลุมพื้นที่ทั้ง3จังหวัดและก็4อำเภอ ของสงขลายกเว้น บางอำเภอคือเบตงกับ สุไหงโกลกและตากใบ ซึ่งยังมีปัญหาในการรับฟังอยู่ ถามว่าเราอ่านหารยังไงจึงเปิดรายการอย่างนี้ขึ้นมา จริงๆแล้วเราตระหนักว่าวิทยุในพื้นที่เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิทยุเล็กๆแต่ อย่างน้อยต้องมีอะไรสักอย่างเพื่อ มีส่วนร่วมกับขบวนการสันติภาพเราก็อาสามามีรายการอย่างนี้ขึ้นมา ในขณะเดียวกันเราก็ตระหนักอยู่เสมอว่า ภายใต้กรอบของกฎหมายไทยเรามีพรบอยู่2ฉบับ ก็คือพรบความมั่นคงของรัฐไทย กับพรบความมั่นคงของ BRN แต่เราจะอยู่ยังไงในท่ามกลางของการเสนอข่าว แต่ก็จำเป็นต้องทำการ dialogue Peace Dialogue ที่กัวลาลัมเปอร์มีคำถามมากว่าเอ๊ะเราในฐานะชาวบ้านเนี่ยเขาทำอะไรกันอยู่ แล้ววิทยุหรือสื่อในพื้นที่ทำอะไรบ้าง โดยเฉพาะสื่อที่พูดภาษามาลายูแล้วก็สื่อสารกับคนในรากหญ้าจริงๆเราก็อาสาจริงๆแล้วภาคกลางวันแล้วก็ทำแบบเซิร์ฟๆอยู่ แต่กลางคืนเนี่ย 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มเนี่ยเราเปิดประเด็นเรื่องสันติภาพโดยเฉพาะชื่อรายการว่าโลกวันนี้ก็คือดุนยาฮารีนี ในชั่วโมงแรกเนี่ยเราจะเอาองค์ความรู้เรื่องข่าวเรื่องอะไรต่างๆมา บอกให้กับพี่น้องให้รับรู้ข่าวสารเพื่อให้ทันต่อโลกปัจจุบัน แล้วในชั่วโมงหลังเนี่ยเราก็จะจับประเด็นหัวข้อเพื่อมาพูดคุยซึ่งประเด็นนี้เราจะเป็นคนเลือกไม่งั้นมันคือแรกๆไม่มีประสบการณ์ตอนแรกๆเปิดโอเปิล รู้สึกว่าผู้ดำเนินรายการนี้แทบแย่ <laughs> แต่หลังๆเราก็กำหนดประเด็นวันนี้เราจะพูดเรื่องอะไรนะเพื่อให้เขา มีการสื่อสารกับเรา ประเด็นหนึ่งบางครั้งเนี่ยเราเรียนภาคทฤษฎีเนี่ยผมเข้าใจว่าทฤษฎีทั้งหมดมันไม่ใช่สื่อที่ดีที่สุดนะ ในมุมมองของผมเรื่องกระบวนการเรื่องสร้างการตื่นรู้ตื่นอะไรต่างๆแต่ผมว่ามิติของการปฏิบัติจริงสำคัญกว่าแล้วเรามากลั่นกรองว่า จากความผิดพลาดจากความไม่พร้อมอะไรต่างๆมันก็จะดีขึ้นเอง ถ้าเรารอตรงนั้นนี่ผมคิดว่าบรรดาดีเจกี่คนในพื้นที่3จังหวัดนี้ที่พร้อมจะเล่นเรื่องขบวนการสันติภาพ แล้วชาวบ้านไปถึงไหนแล้ว ขบวนการสันติภาพไปถึงไหนแล้วเรามาเรียนรู้เรื่องทฤษฎี วันนั้นบางครั้งนี่ต้องแหวกแนวบ้าง ผมเององค์ความรู้เรื่องสันติภาพเนี่ยถามจริงๆบางยุคผมไม่พร้อม แต่เนื่องจากว่ามีการพูดคุยที่กัวลาลัมเปอร์และชาวบ้านอยากจะรู้สิ่งเหล่านี้คืออะไร ประจวบเหมาะผมไม่ได้ทำคนเดียวด้วยผม มีบางอัสตุราซึ่งเป็นนักข่าว แล้วก็เขาไปมาไปมาระหว่างกัวลาลัมเปอร์กับบ้านเราก็เป็นช่วงในการพูดคุยสันติภาพ3ครั้งนี่อัสตุราอยู่ในพื้นที่ตลอดและรายงาน ความคืบหน้าที่กัวลาลัมเปอร์ ปรากฏว่า คือวิทยุเดี๋ยวนี้เนี่ยในพื้นที่เนี่ย มันมี3รายการเด่นๆในเวลาเดียวกัน ยันเดลามาสารกัตคือหน้าต่างสังคมของอสมท ก็มีกูเปงก็มีมังโซดอะไรต่างๆอันนั้นเรื่องหนึ่งที่การมีการพูดคุย ซึ่งมีธงไม่มีธงอันนั้นชาวบ้านเป็นคนตัดสินใจ ประเด็นที่สองคือเรื่องถามตอบเรื่องศาสนาซึ่งสวทปัตตานีเป็นแม่ข่าย ก็เป็นรายการที่ ชาวบ้านรับฟังมาก3 เดือนให้หลังนี้ผมเชื่อว่ามีเดียสลาตันเป็นเรตติ้งอันดับหนึ่ง ที่คนฟัง เนื่องจากว่า มันเป็นเรื่องที่เขาอยากรู้และก็มันไปถึงไหนแล้วอย่างไรอันนั้นประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองเราเปิดสายให้เขาพูดคุย หลายๆทฤษฎีชาวบ้านจะเอาอย่างนั้นจะเอาอย่างนี้ทั้งภาคประชาสังคมทั้งทหารทั้งตำรวจนี่ชาวบ้านจะเอาอย่างนี้อย่างนี้ เรามาลองแหวกแนวหน่อยให้ชาวบ้านพูดเขาต้องการอะไรกันแน่ เพราะนั้นในระยะเริ่มแรกเนี่ยผมบอกว่าผมไม่ได้กำหนดว่าหัวข้อพูดคุยวันนี้ว่าอะไร สรุปว่า บางยุบนะ2 อาทิตย์แรกเป็นเรื่องมัดเดกอทั้งปวงทั้งหลายทั้งปวงเลย เรื่องเอกราชทั้งนั้นเลย อันนี้พูดของจริงนะพูดของจริงเพราะอะไรเพราะเขาไม่มีเวทีพูดคุยและองค์ความรู้ไม่มีใครให้เขา เขาเข้าใจเรื่องมันเดกาอย่างเดียวออโตโนมีคืออะไรยังห่างไกลจากเขามากการกระจายอำนาจพูดในวงประชาสังคมชาวบ้านกี่คนที่ไปพูดแล้วก็ให้ชาวบ้านฟัง และไปสถาปนาตัวเองฉันคือตัวแทนของประชาชนและประชาชนเข้าใจอย่างผม พอเราเปิดสายจริงๆมันไม่ใช่ องค์ความรู้ที่เขามีคือ เรื่องมาเดกา ฉันต้องแบ่งแยกรัฐโดย ไอเราก็ทนหูอื้ออยู่จัดรายการครับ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 ต้องครับก่อน นะต้องครับก่อนทีนี้วิธีที่จะให้ balance ก็คือให้องค์ความรู้จากผู้มีประสบการณ์จากผู้เชี่ยวชาญ มาเป็นคนพูดหลังจากนั้น เพื่อให้ ไอการมาเซิร์ฟลงให้เขาได้คิด ได้